เรื่องความใหญ่ต้องยกให้เครื่องสกรีนรุ่นนี้ คลิปนี้มาดูตัวอย่างสกรีนถังแก๊สลายสกรีนขนาดใหญ่ ด้วยเครื่องสกรีนสีฟ้าระบบ 2 in 1 เครื่องนี้กันครับ ด้วยพื้นที่สกรีนขนาดใหญ่ที่ถูกปรับแต่งเป็นพิเศษ ให้สกรีนชิ้นงานขนาดใหญ่อย่างถังแก๊สได้สบาย ไม่ต่างอะไรกับการสกรีนชิ้นงานขนาดเล็กอย่างเช่น แก้วหรือขวดน้ำเลยครับ ตั้งค่าเรียบร้อยก็พร้อมสกรีนกันให้ดูเลย นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ ลายติดคมชัดทุกพื้นผิวและขนาด หากสนใจเครื่องสกรีนติดต่อได้ที่ LINE @NIJINPROPAD โทร 086 842 6859 ได้เลยครับ